ตลาดหุ้นสหรัฐพุ่งทะยานหลังข่าวดีเรื่องการปิดทำการรัฐบาล แต่เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิดและอาจจุดประกายการถกเถียงได้มากมาย คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมข่าวการเมืองโลกกลับมาสั่นสะเทือนกระเป๋าเงินของคุณ ในวันจันทร์ที่ผ่านมา สิบ พฤศจิกายน หกสิบแปด ตลาดหุ้นสหรัฐได้แสดงให้เห็นถึงความโลภงอกอย่างชัดเจน เมื่อดัชนีสำคัญหลายตัวทะยานขึ้นสูง หลังจากที่มีความคืบหน้าที่อาจยุติการปิดทำการของรัฐบาล หรือที่เรียกว่าภาวะชัตดาวน์ซึ่งเป็นครั้งที่ยาวนานที่สุด ในประวัติศาสตร์จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามการตัดสินใจทางการเมืองที่ดูเหมือนจะแก้ปัญหาชั่วคราวอาจซ่อนความเสี่ยงที่ใหญ่กว่า ตามรายงานจาก ซี เอ็น บี ซี ตลาดหุ้นปิดตลาดในเชิงบวกในวันนั้น หลังจากสมาชิกสภานิติบัญญัติ ในวุฒิสภาได้ดำเนินการสำคัญเพื่อบรรลุข้อตกลงที่อาจยุติการปิดทำการรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งยืดเยื้อยาวนานจนกลายเป็นประวัติการณ์ถ้าคุณเป็นมือใหม่ ในโลกการเงินลองนึกภาพง่ายๆเลยว่าชัตดาวน์คือช่วงเวลาที่รัฐบาลต้องหยุดกิจกรรมบาง ส่วนเพราะไม่มีงบประมาณเหมือนบ้านเรือนที่ไฟฟ้าดับชั่วคราวทุกอย่างหยุดชะงัก และส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจโดยรวมนักลงทุน จึงคาดหวังว่าการแก้ไขนี้จะนำความมั่นใจกลับมาสู่ตลาด มาดูตัวเลขกันให้ชัดเจนดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ Dow Jones Industrial Average ซึ่งเป็นมาตรวัดสำหรับหุ้นใหญ่ๆ สามสิบ ตัวพุ่งขึ้น สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าสาม จุด หรือคิดเป็น ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดตลาดที่ระดับ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบแปดจุดหกสาม จุด ในขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ครอบคลุมบริษัทใหญ่ ห้าร้อย แห่งก็เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกพันแปดร้อยสามสิบสองจุดสี่สาม จุด และดัชนี NASDAQ Composite NASDAQ Composite ที่เน้นหุ้นเทคโนโลยีและนวัตกรรมพุ่งขึ้นถึง สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุด เห็นไหมว่าตัวเลขเหล่านี้สะท้อนความโลภงอกของนักลงทุน หากคุณยังใหม่กับดัชนีเหล่านี้ลองคิดว่าเป็นเหมือนคะแนนสอบขอ องค์ตลาดยิ่งสูงยิ่งดีและในครั้งนี้นวัตกรรม AI ถือเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก หุ้นที่มีชื่อเสียงอย่าง Nvidia และ Broadcom รวมถึงผู้นำตลาดกระทิงในด้านปัญญาประดิษฐ์ AI อื่นๆ ได้นำการปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งเพราะความเป็นไปได้ที่ชัตดาวน์จะจบลงทำให้นักลงทุนกล้าที่จะเสี่ยงอีกครั้ง และนี่คือจุดที่เริ่มน่าสนใจ แต่จะเกิดอะไรถ้า AI กลายเป็นฟองสบู่ หุ้นของ Microsoft ก็ทะยานขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันจบการร่วงลงติดต่อกัน แปด วัน ซึ่งเป็นการตกต่ำรายวันที่ยาวนานที่สุด นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด หุ้นเหล่านี้เองที่เคยดึงตลาดหุ้นโดยรวมลงต่ำในสัปดาห์ก่อนหน้าเพราะนักลงทุนใน Wall Street เริ่มวิตกเกี่ยวกับหมอลูกค้าหุ้นที่พุ่งสูงในธุรกิจ AI สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยฟองสบู่ก็คือเมื่อราคาหุ้นสูงเกินจริงจนอาจแตกได้เหมือนบอลลูนที่พองเกินไป และนี่อาจเป็นประเด็นที่จุดประกายความเห็นแตกต่าง นักลงทุนยังคงเฝ้าจับตาการเจรจาของนักการเมือง เพื่อผ่านร่างกฎหมายงบประมาณของรัฐบาลกลาง ที่จะยุติชัตดาวน์มาตรการขั้นตอนที่อนุญาตให้มีการลงคะแนนเสียงอื่นๆ เกี่ยวกับข้อตกลงในวันจันทร์ได้รับการอนุมัติด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบอย่างน้อย หกสิบ เสียงหลังจากสมาชิกวุฒิสภา แปด คนจากพรรคเดโมแครตได้แตกแถวจากผู้นำพรรคเพื่อสนับสนุนข้อตกลงนี้นี่คือจุดที่อาจก่อความขัดแย้งการแตกแถวแบบนี้ดีหรือร้ายต่อประชาธิปไตย ข้อตกลงนี้จะเปิดทำการรัฐบาลอีกครั้งจนถึงเดือนมกราคม และยกเลิกการปลดพนักงานจำนวนมากของรัฐบาลกลางบางส่วนเมื่อ เร็วๆนี้นอกจากนี้ยังรวมถึงการคุ้มครองในอนาคตสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐบาลแต่ข้อตกลงนี้ไม่ได้รวมถึงการขยายระยะเวลาการอุดหนุนภายใต้พระราชบัญญัติการดูแลสุขภาพราคาประหยัด หรือโอบามาแคร์ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่พรรคเดโมแครตส่วนใหญ่ยังคงติดขัดแต่จะเรียกร้องให้มีการลงคะแนนเสียงเกี่ยวกับเงินอุดหนุนในเดือนธันวาคมทว่าจะต้องมีการลงมติขั้นสุดท้ายในวุฒิสภาเกี่ยวกับร่างกฎหมายงบประมาณจากนั้นสภาผู้แทนราษฎรจะผ่านความเห็นชอบ ไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรครีพับลิกันรัฐลุยเซียนาได้เรียกร้องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเริ่มเดินทางไปยังเมืองหลวงเพื่อให้มีการลงมติเกี่ยวกับข้อตกลงนี้โดยเร็วที่สุดซึ่งเขาคาดว่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ความกังวลเกี่ยวกับชัตดาวน์ได้ผลักดันความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสู่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า สาม ปีสูงกว่าระดับที่เลวร้ายที่สุดเพียงเล็กน้อยจากผลสำรวจของมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่เผยแพร่เมื่อวันศุกร์เนื่องจากการปิดหน่วยงานดังกล่าวหน่วยงานรัฐบาลกลางจึงไม่ได้เผยแพร่รายงานเศรษฐกิจที่สำคัญหลายฉบับ อีกต่อไปรวมถึงดัชนีราคาผู้บริโภคและดัชนีราคาผู้ผลิตซึ่งมีกำหนดเผยแพร่ในสัปดาห์นี้สำหรับผู้เริ่มต้นลองนึกถึงว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคต่ำก็เหมือนคนที่ไม่อยากจับจ่ายเพราะกลัวเศรษฐกิจไม่แน่นอนและนั่นส่งผลถึงการใช้จ่ายทั่วไป เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ผันผวนสำหรับสินทรัพย์เสี่ยง ทิมฮอลแลนด์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนของไรอันกล่าวกับ ซี เอ็น บี ซี โดยอ้างถึงความวิตกกังวลของนักลงทุนต่อชัตดาวน์มูลค่าหุ้นที่สูงและความเป็นไปได้ของฟองสบู่ AI ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันให้ความเชื่อมั่นตกต่ำลงในช่วงที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่ผ่านมาดัชนี แนสแด็ก เผชิญกับสัปดาห์ที่ย่ำแย่ที่สุด นับตั้งแต่การเทขายหุ้นเนื่องจากภาษีนำเข้าในเดือนเมษายนโดยร่วงลงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ และดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รวมถึงดัชนีดาวโจนส์หุ้น สามสิบ ตัวก็ร่วงลงมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ นั้นเช่นกัน ความกังวลในสัปดาห์ที่แล้วนั้นสมเหตุสมผลแต่ผมคิดว่าอย่างน้อยเราก็ได้ขจัดความกังวลหนึ่งในสามข้อนี้ออกไปแล้วและผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องใหญ่เขากล่าวเสริมหากคุณลองนึกถึงการเปิดประเทศอีกครั้งของรัฐบาลพระราชบัญญัติลดภาษีครั้งใหญ่ One Big Beautiful Bill เอ ซี ที การเติบโตของรายได้ที่น่าจะสูงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าและปัจจัยตามฤดูกาลที่เป็นปัจจัยหนุนเรายังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจและสินทรัพย์เสี่ยงจนถึงสิ้นปีคาดหุ้นยังไปต่อได้ในมุมมองเชิงบวกนี้คุณอาจเห็นว่าการเมืองและเศรษฐกิจเชื่อมโยงกัน อย่างไรแต่จะมีข้อถกเถียงต่อไหมว่าการพึ่งพา AI มากเกินไปอาจนำมาซึ่งความเสี่ยง ในที่สุดแล้วข้อตกลงนี้เป็นชัยชนะชั่วคราวหรือเปล่าคุณคิดว่าการไม่ขยายโอบามาแคร์จะกระทบต่อประชาชนอย่างไรและถ้า AI ฟองสบู่แตกจริงมันจะส่งผลถึงโลกการเงินสากลไหมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างสิเราต้องการเสียงจากคุณเพื่อร่วมกันพูดคุยถึงอนาคตของตลาดและนโยบายเหล่านี้